Z T V.
พามาชมบูธซูซูกิกันหน่อยนะครับ มีหลายรุ่นที่น่าสนใจนะฮะ แล้วก็มีการแต่งโชว์กันด้วยนะครับ เยอะมากๆเลย เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีไฮไลท์อะไรกันบ้าง จากปากของผู้บริหารครับ
ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบเก้า ในปีนี้นะครับซูซูกิเองมีคอนเซปต์ของบูธก็คือ Smart Driving นะครับก็คือการเคลื่อนผ่านนะครับสู่โลกยุคใหม่ของการขับเคลื่อนรถยนต์นะครับซึ่งวันนี้เองเราก็สะท้อนกับคอนเซปต์นี้นะครับด้วยการเปิดตัวนะครับรถยนต์รุ่นใหม่ก็คือ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid นะครับซึ่งเป็นครั้งแรกที่เราได้นำเอาเทคโนโลยี Smart Hybrid มาไว้ในตัวรถ เอ็ม พี วี นะครับก็คือ New Ertiga นะครับราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนแปดหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะครับนอกจาก New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แล้วนะครับเรายังมียนตกรรมในรุ่นอื่นๆอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไฮไลท์ของเราก็คือตัว Suzuki Swift จี แอล Plus นะครับและตัว Suzuki Carry นะครับซึ่งวันนี้เรามีคอนเซปต์ก็คือเรื่องของ Dream Carrier นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาพร้อมกับแคมเปญพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นออกวันนี้นะครับผ่อนอีกทีปีหน้าหรือแม้กระทั่งดอกเบี้ยพิเศษส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทนะครับหรือแม้กระทั่งเลือกรับบัตรเติมน้ำมันมูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับนอกจากจะมีรถยนต์รุ่นใหม่ๆแล้วเรายังมีโปรโมชั่นดีๆนะครับและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าตัวรถยนต์ของเราจะเป็นตัวตอบโจทย์ที่ทำให้พวกเราบรรลุเป้าหมายในปีนี้ด้วยนะครับขอเรียนเชิญอีกครั้งนะครับ
นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับคือไฮไลท์ของเขานะครับ New Ertiga Smart Hybrid ครับได้ทั้งความอเนกประสงค์ ความลงตัวที่พร้อมกับความประหยัดไปในตัวครับ ถ้ายังไงก็แวะมาที่บูธของ Suzuki ด้วยกันแล้วกันนะครับ